นี่ orang yang fasik คือคนที่รู้แต่แกล้งไม่รู้ อัลลอฮ์ก็อุปมาอุปไมยยกตัวอย่างกลุ่มประชาชาติที่อัลลอฮ์ไม่ชอบเลยอะ เกลียด เพราะว่าอุตส่าห์ฟูมฟักให้เป็นประชาชาติตัวอย่าง คัดเลือกนบีเยอะแยะมากมายจากกลุ่มเหล่านี้ แต่ยิวเนี่ยเป็นผู้ที่ พูดภาษาเข้าใจง่ายๆ คือทรยศ ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ตอนที่ละหมาดตะฮัจญุดเนาะ ผมก็เลยจำซูเราะห์ นึกถึงซูเราะห์ นึกถึงอายัดนี้ อายัดที่ 99 เนี่ย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون ถ้าแปลภาษามลายูก็นะ Sesungguhnya Kami turunkan kepada engkau ayat-ayat, tanda-tanda bayyinat yang jelas dan nyata, وما يكفر بهما dan jangan kamu kufur dengannya, fasiqun, kecuali orang-orang yang fasik. ถ้าแปลภาษาไทยสำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจภาษามลายูก็ แท้จริงแล้วเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาให้กับเจ้าเนี่ย อายาต สัญลักษณ์ต่างๆ bayyinat อย่างชัดเจน وما يكفر بها وما يكفر بها ซึ่ง dan และไม่ให้พวกเราทุกคนนะฮะ ที่เป็นบ่าวของพระองค์นั้น กุฟร ปฏิเสธ สิ่งเหล่านั้น ก็คืออายะห์ต่างๆ นะ สัญลักษณ์ที่อัลลอฮ์พระเจ้าประทาน แต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่จะปฏิเสธนั่นคือ إلا الفاسقون Orang-orang yang fasik. คนฟาซิกนี่ orang yang fasik คือคนที่รู้แต่แกล้งไม่รู้ ใช่ไหม Tok Imam? Orang fasik นี่ คือในที่นี้ก็คือคนยิว orang Yahudi นะ orang Yahudi. Jadi kita Tuhan ni เปรียบเสมือนว่าพอเริ่มตั้งแต่อายัดแรกเลยนะ อัลลอฮ์ก็อุปมาอุปไมยยกตัวอย่างกลุ่มประชาชาติที่อัลลอฮ์ไม่ชอบเลยอะ เกลียดนะ เพราะว่าอุตส่าห์ฟูมฟักให้เป็นประชาชาติตัวอย่าง คัดเลือกนบีเยอะแยะมากมายจากกลุ่มเหล่านี้ แต่ยิวเนี่ยเป็นผู้ที่ พูดภาษาเข้าใจง่ายๆ คือทรยศ kufur nikmat Tuhan Fasik นะ wak tak tahu Tuhan bagi pilih bangsa dia sebagai bangsa yang mulia, dia kena ayat-ayat kitab Taurat diubah sesuai mengikut hawa nafsunya. นะ ปรับเปลี่ยนอายาตคัมภีร์เตารัตตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเอง ตามใจชอบ ซึ่งมันจะมีอีก กิตับที่เขาคิดเองอะ ตัลมุดอะนะฮะ Ini contoh sebagai golongan manusia yang sangat jahat, nah, yang sangat buruk. Kalau bahasa Indonesia panggil sangat jelek. Nah, jadi Tuhan sebelah, Tuhan memberitahu seolah kita jangan tiru orang macam ni nah. Kalau kita tengok, dulu kita sembahyang zaman Nabi sembahyang menghadapi Baitul Maqdis. Tiba-tiba Tuhan suruh perintah suruh tukar kepada Masjidil Haram. Seolah Tuhan tak sewi kita serupa dengan Yahudi, walaupun orang Yahudi sebenarnya dia sembah Tuhan juga. Dia sembah Tuhan. Allah juga, cuma dia fasik, dia kufur nikmat Tuhan, tu je Tuhan murka. Dia sebenarnya ahli kitab sembah Tuhan juga sama. Nah, demikian juga dengan puasa, เช่นเดียวกันกับ puasa เนี่ย นบีบอกว่ากินซาฮุรนี่ ทำไมต้องกินซาฮุร ให้ความสำคัญกับซาฮุร นอกจากมีบารอกัตแล้วเนี่ย นบีบอกว่าอยากจะให้มันต่างกับยิวอะ ยิวก็ถือศีลอดเหมือนกันนะ แต่เขาไม่กินซาฮุร เขาไม่มีซาฮุร มีอิฟตอรอย่างเดียว เขาจะอิฟตอรเย็นเมื่อวานนะ ก็ต้องรอเย็นอีกวันนี้แหละ อิฟตอร เขาก็จะไม่มีซาฮุร ฉะนั้นเราจะต้องลุกขึ้นกินซาฮุรเนี่ย นอกจากบารอกัตเนี่ย เราต้องตั้งปณิธานว่าเราจะต้องไม่ต่างกับยิวนะ ยิวนี่ เราไม่เหมือนกับยิวนะ โทษที ถอนคำพูดนะฮะ ไม่เหมือน ไม่ให้เหมือนกับยิวนะ Itu contohnya bahawa Tuhan sangat murka, โกรธกริ้วนะ kepada bangsa ni. Di dalam surah ni, Al-Baqarah ni, dah start mula dah cerita Yahudi, Ali Imran, An-Nisa, ada Yahudi telak. Sampai hujung ni ada sikit-sikit Yahudi. Yang kita baca อาจารย์ Doktor Abidin baca ni Al-Hashr pun ada tentang Yahudi lagi. Ada sikit-sikit lagi je, tapi tahu bahawa Nabi Muhammad akan lahir di negara ดูเหมือนเขาชนะ แต่แท้จริงแล้วนั้นเป็นการประจานตัวเอง หอครอมนี้หมายถึงว่ากำแพงเหมือนกับเขาสร้างกับกาซานั่นแหละ ไปอยู่ที่ชาติยิวในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย ผมพบว่าอัลลอฮ์ได้อุปมาอุปไมยพวกเขาเหมือนกับสัตว์ นี่คือนิสัยของยิวเหมือนลิงนะฮะ อันที่สองที่ผมโกรธกริ้วพวกเขา Yang pertama ลิง
ลิงลาม ลิงลาม
ลามจะเห็นว่าเกิดมาจากยิวอะ เขามีความตะกละตะกลาม ซึ่งสังเกตดูดีๆ นี่ เป็นสัตว์ที่ไม่มีมิตรภาพกับคนอื่น รู้จักแต่รักษาแต่นายของตัวเองอะ Perangai ni perangai ataupun tabiat Yahudi. Anjing เนี่ย ผมนี่เสียดาย ค่อนข้างจะเสียดาย เพราะว่ารู้มาว่าตัวนะฮะ มันจะฝากให้กับพี่น้องมุสลิมทุกท่านนะ ว่าคนที่ไม่กินซาฮุรเนี่ย กรุณาซะ เปลี่ยนนิสัยให้มันตื่น ลุกขึ้นมากินซาฮุร มันจะดีกว่า